สวัสดีครับผม พี่น้องยังจำคลิปนี้ได้บ่ครับ ตอนเกือบเที่ยงเที่ยงครับผม ผมถ่ายคลิปนี้ไว้กับประมาณ นาทีกว่าๆครับผม ที่เห็นงูเห็นแต่หัวที่ออกมาครับผม แต่ผมก็นั่งเฝ้ารอจนว่า ว่ามันสิมีอีกไหมครับผม มันก็บ่ออกมาครับ ก็เห็นแต่หัวมันพุดเข้าไป อยู่นี่ครับ ก็สงสัยว่ามันเป็นงูจงอางหรือมันเป็นงูเห่าครับผม แล้วทีนี้ผมก็นั่งเฝ้า อีกประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆครับผม ครึ่งชั่วโมงกว่าๆรอให้คนเงียบ ในสักพักหนึ่งครับผม ก็มีตัวผู้โผล่ขึ้นมาครับผม แต่ผมถ่ายนำไม่ทันครับ อยู่ในรูนี่แหละครับ แล้วมันก็ลงไปอีกเทื่อนึงครับผม ผมก็มานั่งรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม ว่ามันสิเป็นงูอีหยังครับ นั่งรอไปรอมาอยู่อีกสักพักใหญ่ๆครับผม ว่าสงสัยกันว่าสิเป็นงูจงอางหรือสิเป็นงูเห่า พากันสงสัยกันครับผม มันอยู่ใต้โพรงนี่แหละครับ มันเป็นบ้านมันเลยครับผม เพราะว่าเห็นคราบมันอย่างใหญ่เลยครับ ไอ้ที่เห็นคราบมันน่าจะเป็นตัวเมียครับผม เป็นตัวเมียก็น่าจะเป็นปู่ย่าตายายมันแหละล่ะครับ เพราะว่าคราบมันใหญ่แฮงครับผม แล้วผมก็มานั่งสักพักหนึ่งครับ เงียบๆ แล้วมันไม่ขึ้นตรงนี้แล้วครับ ที่นี่ มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับผม มันจะเป็นอีกตัวหนึ่ง ผมเห็นหัวสีน้ำตาลโผล่ขึ้นมาแวบๆไปนู่นครับ นู่นครับ เลยจากผมไปกับประมาณสี่เมตรครับผม สี่เมตรนี่แหละครับ ไม่เกินสี่เมตรแน่นอนครับผม ผมก็นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ ออกจากลู่แรกไปก็ประมาณเกือบสองเมตรนะครับ ห่างกันไปประมาณเกือบสองเมตร ผมก็เห็นหัวสีน้ำตาลดำๆโผล่ขึ้นมาครับผม ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับผม แน่ใจชัดเจนเลยแหละ เป็นงูเห่าครับผม งูเห่าดอกจันครับผม ดูมันโผล่ขึ้นมามันสงสัย มันคิด ผมคิดว่ามันอาจจะมาผสมพันธุ์กันครับ หรือไม่ก็มันอยู่นี่แต่ก่อนแล้ว แล้วมันสิออกหากินหรือเปล่าครับผม ผมก็บ่แน่ใจ เห็นไหมครับผม มันโผล่ขึ้นมาแล้วครับ โผล่ขึ้นมาประมาณสี่นิ้ว ตรงนั้นก็มีรูอีกรูหนึ่งครับผม ประมาณสี่นิ้ว มันก็โผล่อยู่ตรงนั้นประมาณสิบกว่านาทีครับผมนั่งเฝ้ามันใจเย็นๆมือจนสั่นครับถือกล้องโทรศัพท์ถ่ายมันบ่ลงจักเทื่อครับผมก็รออยู่ตั้งดนมันก็โชว์แม่เบี้ยโผล่ขึ้นโผล่ลงอยู่ครับอยู่งั้นแหละหันข้างมาให้ครับผมดำๆนะพี่น้องเห็นบ่ครับตัวนี้มันสิเป็นดอกจันครับผมก็เลยพากันมั่นใจว่าตรงนี้บ่แม่นงูจงอางแน่นอนครับไอ้ตัวแรกเป็นตัวเมียครับผมตัวเมียนี่ตัวใหญ่เลยล่ะครับใหญ่กว่าขวดเอ็มร้อยนะครับตัวแรกน่าจะเป็นปู่ย่าตายายมันล่ะล่ะเพราะว่าผมเห็นตามันสีน้ำตาลหัวมันแตกเขิบเลยล่ะครับแล้วผมก็นั่งเบิ่งอยู่นี่แหละครับนั่งเบิ่งจนว่ามันสิลงนะครับบัดทีนี้มันโผล่ขึ้นมามันก็หันหลังมาให้ครับผมเห็นไหมครับดังดำๆออกน้ำตาลน้ำตาลแต่ทั้งงอนมันน่ะสิเป็นดอกจันครับผมออกน้ำตาลดำๆผมก็สงสัยมันก็บ่ย้านครับตอนแรกมันก็บ่ย้านมันก็โผล่ขึ้นมานิดเดียวมันเอาหัวเกยกับก้อนหินเศษปูนที่เขาเฮ็ดก่อสร้างมันติดอยู่ตรงนั้นครับมันก็เอาหัวมันมาเกยนอนเบิ่งผมถ่ายคลิปอยู่หั่นล่ะครับมันก็สงสัยคือกันล่ะว่ามันสิออกไปหรือมันสิอยู่นี่ล่ะครับผมก็นั่งรอเบิ่งมันอยู่ครับเบิ่งพฤติกรรมมันว่ามันสิเป็นแนวใดครับผมที่แน่ๆก็รู้แล้วครับว่าเป็นงูเห่าครับผมบ่แม่นจงอางแน่นอนเพราะว่าแถวนี้ส่วนมากมีแต่งูเห่าครับผมดอกจันตัวผู้สิตัวบ่ใหญ่ครับผมตัวเมียน่ะตัวใหญ่ตอนแรกเห็นเป็นตัวเมียครับที่ตอนเห็นโผล่หัวออกมานิดเดียวนะครับอีกช่วงหนึ่งตอนต้นคลิปครับผมผมก็นั่งรออยู่งี้แหละครับผมก็คิดว่าตัวนี้แหละมันสิโผล่ขึ้นมาอีกเผอิญมันบ่แม่นตัวนี้ครับมันเป็นตัวใหม่ขึ้นมาครับผมมันเป็นตัวผู้ก็เลยกลายเป็นเซอร์ไพรส์ไปเลยครับแสดงว่าตรงนี้มันอาจสิในโพรงนี่ใต้โรงงานนี่ มันสิหลายครับผม ผมว่ามันออกลูกออกเต้า เพราะว่าผมเห็นเคยเห็นลูกมันตัวเท่านิ้วก้อยเท่านิ้วโป้นี่ หลายตัวครับตอนฝนตก มันออกมาหากินครับผม น้ำท่วมรูมันหรือเปล่าก็บ่รู้ครับ แล้วก็คนงานก็เคยฆ่าไปหลายตัวแล้วครับ ตัวน้อยๆเท่าโป้มือนี่ครับ เท่านิ้วก้อยนี่ก็เจอหลายครับผม ผมก็นั่งรอจนกว่ามันสิลง ว่านึกว่ามันสิออกมาเลยมันก็บ่ออกครับ มันก็ค่อยค่อยชำเลืองเบิ่งผม เบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่ครับ ผมก็รอว่าสิมีตัวเมียออกมานำบ่ครับ มันก็บ่ออกมาครับตัวเมีย ตัวเมียมันก็บ่ออกมา มันก็ค่อยขึ้นค่อยลง เห็นแล้วก็ขนคิงลุกคือกันครับผม กลางค่ำกลางคืนนี่ ถ้าว่ามีเขามาเปิดบินกลางคืน เพราะว่าหน้าบ้านนี่บ่มีไฟครับผม มืดครับ อันตรายคือกันครับผม ตัวนี้พิษนี่บ่ต้องห่วงครับผม ร้ายแรงมากไอ้ดอกจัน งูเห่าไทยดอกจันนี่พิษร้ายแรงที่สุดแล้วครับ ในบรรดางู ผมก็รอไปรอมารอมารอไปอยู่นี่แหละครับ เบิ่งพฤติกรรมมันว่ามันสิแล่นออกมาบ่ หรือว่าตัวเมียสิตามออกมาบ่ครับ ก็ระแวงไปนำครับผม เพราะว่าหม้องผมนั่งนี่ก็มีรูอีกรูหนึ่งครับผม นี่รูมันหม้องดินแตกๆนี่ เพราะว่ามันสิโผล่ได้ทุกที่เลยครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันกว้างมากครับผม ใต้โรงงานนี่ ดินมันทรุดแล้วมันเป็นโพรงครับผม เมื่อก่อนแถวนี้มันสิเป็นป่าครับผม ป่าบักม่วง เป็นสวนเขาแล้วก็เป็นนา บัดทีนี้คล้ายๆว่าเรามาบุกรุกพื้นที่มัน มันบ่มีหม้องอยู่ครับผม มันบ่มีหม้องอยู่แล้วมันก็สิอยู่ตามคันคลองตามคันแทนาเขาที่เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ครับ บัดทีนี้ได้โอกาสมาสร้างโรงงานมาถมโรงงานถมที่ ตอนแรกมันก็บ่มีดอกครับ เพราะว่าดินมันทันได้ทรุด มันก็อยู่แถวกอไผ่พู้นหลังโรงงาน หลังคลองน้ำไปพู้นครับ คนก็มาหาขุดขายอยู่เมื่อก่อนครับผม คนแถวนี้เขาขุดขายเป็นอาหารปลา มีร้านอาหารปลาอยู่ใกล้ๆนี่ครับ เขาก็มาขุดขายได้เทื่อละหลายตัวอยู่ครับ ตอนผมย้ายมาอยู่ใหม่ๆ หก หกปีที่แล้ว ประมาณหกปีเจ็ดปีที่แล้วครับผม บัดทีนี้สร้างโรงงานเสร็จแล้วก็พากันย้ายเข้ามาอยู่ อยู่มาก็บ่หลายปีแล้วครับ สี่ปีห้าปี พื้นมันทรุดคืออย่างที่เห็นนี่แหละครับ เป็นหม้องอยู่หม้องเซามันอย่างดีเลยแหละที่นี่ มันก็สิเข้ามาอยู่ใต้โรงงานนี่แหละครับผม ผมว่าบ่แม่นน้อยๆครับ บ้านมันอยู่นี่เลยแหละ ถ้าขุดลงไปนี่ผมว่านี่ อาจสิเป็น พวงเป็นพันคือไส้เดือนนี่ก็บ่จักอยู่ข้างในนี่ครับ เทิงลูกอ่อนเทิงตัวน้อยตัวใหญ่ผมว่าสิเต็มอยู่นี่ล่ะครับ เพราะว่าข้างใต้นี่เป็นโพรงใหญ่เลยแหละ เพราะว่าดินมันทรุดครับผม เขาตอกเสาเข็ม เพราะว่าดินแถวนี้มันเป็นดิน ทุ่งนาครับผม มันสิเป็นดินโคลนผสม ไอ้นี่ครับผม ดินทรายดำๆนะครับ เบิ่งครับผม มันโผล่ขึ้นมา ประมาณสี่นิ้วห้านิ้วเนี่ยครับ โผล่ขึ้นแล้วก็เอาหัวมาเกยใส่กับ ก้อน ปูนครับ ก้อนปูนที่มันแตกที่เขาเทคานนะครับผม มันก็เอาคอมาเกย แต่ว่าก็แผ่แม่เบี้ยอยู่นะครับผม คอมันแผ่แม่เบี้ยนะครับ อยู่งั้นล่ะครับ มันก็ เบิ่งผม ผมก็เบิ่งมันคือกันล่ะครับ แต่มันก็บ่ลงครับผม ต่างคนต่างเบิ่งกันไปเบิ่งกันมา ผมก็เบิ่งว่ามันสิออกบ่ ลุ้นว่ามันสิตัวใหญ่ส่ำใดครับผม แล้วก็ลุ้นว่าตัวเมีย มันสิออกตามมาบ่ครับผม เพราะว่ารูมันอยู่ใกล้กันเลย รูอันเดียวกันเลยแหละครับ เพราะว่ามันเป็นโพรง เชื่อมหากันได้หมดเลยครับผม มันก็ยกหัวขึ้นวอบแวบวอบแวบวอบแวบอยู่นั่นแหละครับ ตัวผู้นี่ สิตัวบ่ใหญ่ครับตัวนี้ สิราวรุ่นๆขวดลิปโพครับผม กำลังเป็นหนุ่มประมาณกำลังเป็นหนุ่มดูสีสันมันแล้วก็ เป็นเงาเงาเหลื่อมๆ ทั้งหัวมันนี่เป็นเงาเงาเหลื่อมๆออกน้ำตาลครับผม ถามเขาว่าแถวนี้หลายคักครับ คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่แถวนี้เพิ่นเล่าให้ฟัง ว่าแถวนี้คือดงมันเลยไปละว่าซั่น ผมไปเจอคนเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวเล่าให้ฟังว่า ผมไปตีไอ้ผึ้งมิ่มนะครับ คนเลี้ยงงัวเล่าให้ฟัง ระวังไอ้ดอกจันบ้างนะหนู แถวนี้เยอะเลยแกบอกว่าอย่างงี้ครับ ผมก็ขนหัวลุกหยาบหยาบเหมือนกันแหละครับเห็นแล้วก็ได้ แต่ยังไงก็ดีครับผมก็ระวังเอา เฮาก็บ่กวนมันมันก็บ่กวนเฮา ขอให้ไปทางไผทางมันก็แล้วกันเนาะครับผม ทางไผทางมันหากินทางไผทางมัน ก็อย่าเข้าไปในโรงงานหม่องผมตัดผ้าก็แล้วกันครับผมเพราะว่าหม่องผมอยู่นี่โอ้รกหลายครับผม มีแต่ผ้าครับ เต็มเลยครับผมนี่แหละเป็นคน เก็บเมี้ยนอยู่ซุมื้อผ้าก็ได้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยว ผมเห็นอีกผมสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มาลุ้นกันส่ำนี้แหละครับผมรอเบิ่งคลิปหน้าถ้าเจอสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับผม สวัสดีครับ